สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะ กาญจะมาชวนเพื่อนๆทำอะไรร้อนๆไว้ซดน้ำกันค่ะ นี่เลยค่ะ กาญจะชวนเพื่อนๆมาทำต้มจืดหมูบะช่อใส่เห็ดนางฟ้า ใส่เต้าหู้หลอดใส่หัวไชเท้า อ่า นี่เลยค่ะ ต้มจืดแบบโบราณนะคะ ต้มอย่างไรให้หอมซดแล้วแบบว่ามีความหอม มีความฟินนะคะ นี่เลยค่ะ ต้มแบบบ้านๆนะคะ คิดถึงฝีมือแม่เลยค่ะ <laughs> หมูบะช่อของการ อ่า เดี๋ยววันนี้กาญจะมาแชร์เทคนิคการหมักหมูบะช่ออย่างไรให้มีความนุ่ม แล้วก็มีความหอมขึ้นจมูก อ่า กินแล้วมีความหอมนะคะ หมูบะช่อสูตรนี้สามารถเอาไว้ทำโจ๊กได้ ทำต้มจืดได้ ทำข้าวต้มได้นะคะเป็นอีกหนึ่งสูตรหมูบะช่อแบบอเนกประสงค์ อ่า นี่เลยค่ะ เด็ดที่ตรงหมูค่ะ ค่ะ ปริมาณหมูนะคะ เป็นหมูสับค่ะ ติดมันแบบนี้นะคะ ครึ่งกิโลกรัมนะ ที่การใช้วันนี้ ผักของการนะคะ ก็จะใช้เห็ดนางฟ้าค่ะ มีเห็ดนางฟ้านะคะ ประมาณสามขีด แล้วก็มีหัวไชเท้าค่ะ หนึ่งหัวเล็กๆ เต้าหู้ไข่ค่ะ แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะคะ การใส่ไปประมาณสองหลอด แล้วก็มีต้นหอมหั่นท่อน ผักชีหั่นท่อนนะคะ เตรียมไว้ในลักษณะแบบนี้ นี่แหละค่ะ ตัวเพิ่มความหอมอะค่ะ ก็จะเป็นสามเกลอค่ะ ก็จะมีกระเทียมหนึ่งช้อน พูนๆนะคะ พริกไทยครึ่งช้อน รากผักชีสองราก ตำให้ละเอียดแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราจะมาเพิ่มความหอมด้วยตัวกระเทียมเจียวค่ะ มาค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาเตรียมในส่วนของหมูบะช่อกันค่ะ นี่เลยค่ะ ให้เพื่อนหาอ่างผสมมาเลยจ้า อ่างผสมนะคะ ใส่หมูลงไปเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ หมักโดยใช้ซีอิ๊วขาวนะคะ หมูครึ่งกิโลกันจะใช้ซีอิ๊วขาวสองช้อนเนาะ ซอสปรุงรสค่ะ สองช้อนค่ะ ต่อไปเป็นน้ำตาลทรายนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะว่าหมูจะออกหวาน ตัวน้ำตาลทรายนี่แหละค่ะ เขาจะทำให้หมูมีความนุ่ม แล้วก็มีความฉ่ำน้ำขึ้นมานะคะ นี่เลย ประมาณครึ่งช้อนนะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนค่ะ แบ่งนะคะ ในส่วนของรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ สามเกลอ การจะใช้ประมาณเท่านี้ ครึ่งช้อนนะคะ หรือเพื่อนๆจะชอบให้มีความหอมในตัวหมูมากกว่านี้ก็สามารถนี่การจะใส่ประมาณนี้นะคะ การจะใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนนะคะ ในส่วนของสามเกลอนะ นี่ชอบมากใส่มากค่ะ การจะเหลือไว้เล็กน้อยนะคะ เหลือไว้ทำอะไรค่ะ รอติดตามชมเรื่อยๆนะคะ ให้เพื่อนทำการนวดเลยค่ะ นวดจนให้ตัวน้ำซอสนะคะ เขาซึมแห้งเข้าไปในหมูเลยนะคะ แล้วก็ให้ตัวน้ำตาลทรายอะค่ะ เขาละลายเนาะ ตัวกระเทียมเจียวค่ะ กาญจะใส่ตัวกระเทียมเจียวเพิ่มความหอมให้กับหมูสับนะคะ เข้าไปค่ะ ถ้ามีเป็นน้ำมันกระเทียมเจียวก็สามารถใส่เข้าไปด้วยได้นะคะ แล้วก็ผสมเลยค่ะ นี่แหละค่ะ เขาจะเพิ่มความหอมให้กับหมูบะช่อของเราค่ะ นี่ ลองทำดูนะคะ สูตรนี้บอกเลยค่ะ หอมจริงค่ะ อร่อยจริงค่ะ แล้วหมูก็จะมีความนุ่ม มีความเด้งขึ้นมาเลยนะคะ ค่ะ เมื่อสามารถเติมน้ำมันงา ก็สามารถเป็นขนมจีบ ทำเป็นไส้ขนมจีบ ไส้เกี๊ยวได้แล้วค่ะ นวดจนรู้สึกแบบหมูเหนียวนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ หมูบะช่อของกาญนะคะ กาญจะหมักทิ้งไว้สักประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ มาค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงมือทำ เราจะมาทำการปั้นหมูบะช่อก่อนนะคะ นี่ เวลาการปั้นนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนเลยค่ะ ชอบลูกแบบไหนก็จัดไปเลยค่ะ เพิ่มความเหนียวให้หมูหน่อยก็เราก็กำแน่นๆหน่อยเนาะ ปั้นปั้นปั้นให้เขาเป็นลูกกลมๆ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ นี่ของกาญจะปั้นเป็นลูกกลมๆ ทำกินเอง จัดใหญ่ๆไปเลยจ้า <laughs> เมนูบ้านๆเนาะ การกินมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วแม่ทำให้กิน เออาเออาอะไรก็ต้มจืด เออาเออาอะไรก็ผัดผักบุ้ง <laughs> ผัดผักบุ้งนะ แต่ต้มจืดอ่ะ ตอนแม่ต้มให้อ่ะ แม่ไม่ได้ปั้นลูกใหญ่ขนาดนี้นะ อืม เปลืองไง <laughs> ลูกหลายคน <laughs> ลูกเล็กๆ โอ้ ตอนนี้ทำกินเองจัดเลยค่ะ จัดให้ถูกใจเลยนะคะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ การจะใช้ต้มจืดประมาณนี้ค่ะ ว้าว หมูบะช่อสวยๆเลยค่ะ อ่า ส่วนที่เหลือนะคะ เดี๋ยวกาญจะหาถุงมาใส่แล้วก็แพ็คใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ เอาไว้ทำเมนูต่อไปค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะ เดี๋ยวกาญจะหาถุงมาค่ะ เนี่ยค่ะ เก็บเอาไว้ค่ะ สะดวกกับการใช้งานตอนละลายน้ำแข็งอะค่ะ การจะเก็บแบบนี้ไว้ นี่เลยค่ะ แล้วก็ใส่กระปุกเนาะ แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ อ่า ไปค่ะ เราไปลงมือทำต้มจืดกันเลยค่ะ น้ำในหม้อกาญนะคะ ใส่ไว้ประมาณสองลิตรค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะจ๊ะ ตัวสามเกลอที่เหลือนะคะ ให้เพื่อนใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ถ้าต้มจืดแบบโบราณนะคะ เขาจะต้องใส่ตัวนี้ลงไปด้วยค่ะ เนาะ เพิ่มความหอมให้กับน้ำซุปค่ะ หลังจากนั้นก็นี่เลยค่ะ ทำการใส่ตัวหัวไชเท้านะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพิ่มความหวานให้กับน้ำซุปนะคะ อ่า อันที่ดำๆนั่นเป็นพริกไทยดำนะคะเพื่อน อ่า เนี่ยค่ะ น้ำซุปเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่ตัวหมูบะช่อค่ะ ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ หมูบะช่อที่ปั้นเป็นก้อนๆไปแล้วค่ะ หรือเพื่อนๆ ถ้าแม่เพื่อนไม่ปั้นรอก็สามารถมาปั้นปั้นปั้นแล้วก็โยนใส่ แต่นี่กันปั้นเสร็จเรียบร้อยกันก็หย่อนตูมเดียวลงไปเลยค่ะ ใส่เกลือนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ต้มจืดหม้อนี้กาญจะปรุงรสชาติไม่เยอะนะคะ ค่ะ รอให้ตัวหมูสับนะคะ หมูบะช่อค่ะเขาสุกนะคะ พอเขาสุกเขาก็จะลอยตัวขึ้นมาค่ะ ทำไมถึงต้องใส่ตัวหัวไชเท้าลงไปก่อน การว่าหัวไชเท้าอ่ะเขาสุกยาก อย่างส่วนเห็ดเนาะเขาก็สุกง่ายอยู่ละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่าหัวไชเท้าถ้าเคี่ยวนานๆแล้วอ่ะเขาก็จะให้ความหวานกับน้ำซุปด้วย เนาะการเห็นพ่อเห็นแม่กันทำต้มจืดอ่ะเขาก็จะตำตัวสามเกลอใส่ลงไปด้วยในน้ำซุปพอเวลากินแล้วก็จะมีความหอมอะค่ะ ถ้าจะให้เด็กๆกินก็เพื่อนๆสามารถลดปริมาณพริกไทยลงได้นะคะ ใส่เยอะเกินอ่ะเด็กเล็กๆเกินอ่ะเขาจะเผ็ดเนาะ แต่จริงๆแล้วอ่ะความเผ็ดก็ไม่ได้เผ็ดแบบรุนแรงมากเนาะอ่าเป็นฟองแบบนี้ก็สามารถช้อนออกได้เลยจ้า ช้อนออกนะคะน้ำซุปจะได้ใสๆจะได้น่ากิน อ่าเดือดก็ไม่ต้องให้เดือดพล่านมากเนาะ เมื่อกี้การใส่ตัวเกลือป่นลงไปแล้วนะคะแล้วการก็จะเพิ่มน้ำปลาค่ะ ความหอมนะคะน้ำปลาก็จะให้ความหอม ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ ตัดรสชาตินิดหน่อยด้วยน้ำตาลทรายเนาะถ้าเพื่อนไม่ใส่น้ำตาลทรายก็สามารถใส่เป็นผงชูรสได้น้ำตาลทรายเนี่ยสามารถแทนผงชูรสได้นะคะ ชิมรสชาติค่ะ อ่าของการรสชาติโอเคแล้วนะคะเขาจะได้ความหอมของน้ำปลาตัวความหอมของน้ำปลานี่แหละเขาจะชวนให้ กินข้าวได้มากขึ้น <laughs> อ่าเคี่ยวจนตัวหมูสับสุกแล้วนะคะหมูบะช่อสุกแล้วก็ดูตัวหัวไชเท้านะคะเขาเริ่มมีความนิ่มแล้วแล้วเราก็มาจะมาใส่ตัวเห็ดนางฟ้าค่ะเห็ดนางฟ้าเพื่อนล้างแล้วก็ฉีกฉีกฉีกเป็นชิ้นๆแบบนี้ไว้นะคะ ปริมาณตามความชอบเลยค่ะ การชอบกินเห็ดมาก <laughs> กินได้ทุกชนิดเลยนะเห็ด นี่ ใส่เห็ดลงไปแล้วนะคะรอให้เดือดสักครู่ค่ะอ่าเห็ดสุกแล้วนะคะเต้าหู้อ่อนค่ะ ระมัดระวังด้วยนะคะเพราะเขามีความนิ่ม นี่เลยค่ะ อ่านี่นะคะเดือดสุกได้ที่แล้วนะคะเราก็จะมาใส่ตัวต้นหอมค่ะ กระเทียมเจียวค่ะเพิ่มความหอมนะคะ นี่ต้มจืดแบบบ้านๆต้องมีค่ะขาดไม่ได้เลยนะคะโรยกระเทียมเจียวค่ะ โรยต้นหอมค่ะเอ้ยโรยใบผักชีค่ะ อ้าวเต็มๆกันไปเลยค่ะ หม้อเล็กไปเลยค่ะ บอกเลยค่ะหอมมากเลยค่ะหอมหอมกันไปเลยค่ะหม้อนี้นะคะฟินแน่นอนค่ะปิดแก๊สเลยค่ะสุกแล้วนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่เลยทำง่ายๆนะคะสูตรบ้านๆเลยค่ะหอมชื่นใจแน่นอนค่ะซดน้ำร้อนๆนะโล่งคอเลยเนาะฝากเพื่อนๆกันไปด้วยนะคะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ